พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องยายกะตาพาไป วันนี้จะพาไปชมวิธีการเติมน้ำยาฟรีปั๊มของรถ อีซูซุดีแมกซ์ ปี สองพันสิบสอง นะครับ ปัญหาเริ่มมาจากว่าแอร์ไม่เย็นไม่เย็นเลยนะครับ คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงาน ก็เลยไปให้ช่างแอร์ตรวจซ่อม ช่างแอร์ตรวจพบว่าในระบบน้ำยาแอร์ไม่มีน้ำยาแอร์เลย ก็เลยไล่ดูจากจุดต่างๆ ว่ามีการรั่วซึมที่ไหนอย่างไร ก็ไปพบที่จุดสาย high สาย high นี่หมายถึงสายที่ออกจากคอมเพรสเซอร์ที่จะเดินทางไปสู่คอยล์ร้อนนะครับ โดยช่างสังเกตเห็นคราบน้ำมันที่บริเวณท่อน้ำยาหรือว่าสายน้ำยานั่นแหละครับ อันนี้เป็นความชำนาญส่วนตัวของช่างนะครับ ให้เครดิตช่างแอร์ครับ ช่างก็ได้ถอดสายออกมาตรวจด้วยการใช้แรงดันสูง เติมแรงดันสูงเข้าไปในสาย high ก็พบรอยรั่วจุดเล็กๆของสาย high สาเหตุมาจากน่าจะเป็นที่ว่าแรงดันสูง และว่าความร้อนสูงเกินไปในขณะที่ท่อน้ำยาแอร์ทำงาน ก็ได้ทำการเปลี่ยนท่อน้ำยาสาย high แล้วก็เติมน้ำยาเข้าระบบ แอร์ก็ใช้งานได้ตามปกติ ทีนี้ปัญหายังไม่จบนะครับ เพราะว่าการที่สายรั่วซึมมาจากความร้อน คราวนี้ก็เลยมาวิเคราะห์ดูว่าระบบฟรีปั๊มมันลื่นเกินไป ไม่มีความหนืด ไม่มีความฝืด พอที่จะดึงให้ใบพัดหมุนเพื่อระบายความร้อนในเครื่องยนต์หรือระบบแอร์ แนวทางการแก้ไขก็คือ ควรที่จะเติมน้ำยาฟรีปั๊มให้ฟรีปั๊มของพัดลมหน้าเครื่องยนต์เนี่ยมีความหนืดเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเราก็เลยจะต้องไปเติมน้ำยากันนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูวิธีการเติมน้ำยาฟรีปั๊มกันเลยนะครับ วันนี้นะครับ น้ำยาฟรีปั๊มใช้น้ำยาแท้เบิกศูนย์นะครับ ขวดหนึ่งนี่ก็ สิบแปด กรัม เติมลงไปหนึ่งขวดถึงสองขวด ก็แล้วแต่ความฝืดความลื่นนะครับ ถอดถังพักน้ำออกก่อนครับ ใช้ประแจตัวทีบล็อกเบอร์สิบ ถอดถังพักน้ำ ถอดสายไปตั้งไว้ให้ดีเดี๋ยวน้ำหก ถอดกาดป้องกันใบพัดลมที่ติดอยู่กับหม้อน้ำ มีคลิปล็อกครับ แล้วก็เบอร์สิบน็อตเบอร์สิบ ฝั่งด้านซ้ายมือหันหน้าเข้าตัวรถนะครับ ฝั่งด้านซ้ายมือก็น็อตเบอร์สิบ ฝั่งขวามือก็คลิปล็อก เสร็จแล้วก็ดึงกาดออก เตรียมถาดรองน้ำนะครับ เดี๋ยวจะถอดสายยางของหม้อน้ำด้วย คลายคลิปล็อกท่อน้ำของหม้อน้ำด้านบน แล้วเดี๋ยวถอดสายหม้อน้ำออก
ระวังครับ
ระวังน้ำพุ่งครับแต่ว่าเตรียมถาดรองไว้แล้ว
ระวังคอหักด้วย
ระวังคอหม้อน้ำหักด้วยนะครับคอหม้อน้ำเป็นพลาสติก
รถรถรถค่อนข้างจะเก่าละสิบปีละ
รถ รถสิบปีแล้วถ้าคอหม้อน้ำหักก็งานเข้าอีกแล้วครับ
เบอร์สิบ เบอร์สิบสี่ตัว ถอด เพื่อจะยก ใบพัดลมออกมาเติมน้ำยานะครับ
ครับขั้นตอนการถอดน็อตฟรีปั๊มครับ ถอดฟรีปั๊มออก
คลาย
ถอดน็อตเบอร์สิบออกสี่ตัวใช่ไหม
ใช่คลายหมดแล้ว
คลายน็อตเบอร์สิบสี่ตัวเดี๋ยวเราเอาใบพัดลมออกกันเลยครับวิธีการออกก็
ถอดน็อตถอดน็อตเบอร์สิบที่ยึด ยึดการ์ดบังพัดลมแล้ว
แล้วก็ถอดสลักคลิปล็อกทางด้านขวา
มีสองวิธีครับแล้วแต่คนถนัด ถ้าจะยกยกการ์ดพัดลมออกก็ต้องถอด การ์ดพลาสติกที่อยู่ข้างล่างออกก่อนถึงจะยกตัวนี้ออกได้ไม่งั้นมันยกใบยกออกไม่ได้มันจะติดใบพัดลมนะครับ อืมแต่นี่
เดี๋ยวเราเราลอดออกทางด้านหน้าของกาด
นี่เราจะลอดลอดออกข้างหน้าได้เลยครับ
นะครับวิธีออกครับไม่ง่ายไม่ยากใช้เทคนิคนิดหน่อยคลิปนี้ต้องเป็นประโยชน์แน่นอนครับสำหรับใครที่ไม่เคยถอดนะครับเพราะว่า ทางออกมันก็ไม่ได้ง่ายเท่าไหร่นี่ครับเดี๋ยวมาดูกันครับ เพื่อนๆรบกวนถ้าดูมาถึงจุดนี้ช่วยกดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับมีปุ่มอะไรก็กดไปเลยครับ ติดตามช่องยายกะตาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆอีกต่อไป จากนี้เดี๋ยวเรามาถอดฟรีล็อกกันเลยครับ ใช้น็อตเบอร์สิบเช่นเดิมนะครับเป็นน็อตล้อมรอบหน้าฟรีปั๊มอยู่ครับ มีทั้งหมดก็ สี่ตัว ถอดน็อตออกเดี๋ยวเราจะเติมน้ำยากันครับ น้ำยาที่เตรียมไว้แล้วก็เป็นน้ำยาแท้เบิกศูนย์นะครับ หลอดหนึ่งสิบแปดกรัมหลอดละร้อยกว่าบาทซื้อมาสองหลอดครับแต่ว่าจะเติมเป็นหนึ่งหลอดก่อน เพราะรุ่นนี้ความหนืดของฟรีปั๊มนี่ก็ไม่ได้ ไม่ได้มากนักต้องให้มันหมุนลื่นๆนิดนึง นะครับแต่ตอนนี้มันลื่นเกินไปครับเนี่ยมันลื่นเกินไป เดี๋ยวถอดฟรีปั๊มออกมาแล้วครับจากใบพัด อ่าเดี๋ยวเราจะเติมน้ำยากันครับเนี่ยมันลื่นปื๊ดเลยครับลื่นเกินไปครับแบบนี้ นี่ขณะครับมันยังเย็นอยู่นะถ้าขณะเครื่องร้อนนะมันลื่นกว่านี้อีกเท่ากับไม่มีฟรีปั๊มเลย เดี๋ยวเรามาเติมน้ำยาฟรีปั๊มกัน เตรียมไขควงตอกนะครับ เป็นสกรูอยู่สี่ตัว เดี๋ยวเรามาตอกน็อตที่ฟรีปั๊มออกเลยนะครับ อุปกรณ์ที่รองก็คือหาง่ายๆบ้านๆนะครับ ถังสีหนึ่งแกลลอนเนี่ย ลองเลยครับ ตอกออกง่ายได้ ถ้าฟรีปั๊มวางไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่มั่นคงก็จะตอก ก็จะตอกออกยากนะครับ หัวสกรูอาจจะเสีย ปัญหางอกอีกแล้วงานงอก ครับ นี่ใช้ไขควงตอกออกง่ายๆเลย การตอกออกง่ายๆนี่คือท่าทางการตอกที่ถนัดนะครับ ถนัดถนี ถ้าไม่ถนัดนี่ก็คือหัวเละ หัวสกรูเละ จบกัน
ไม่มีไขควงตอกจบครับ
ไม่มี
เอาไม่ออกแน่นอน
ไม่มีไขควงตอกก็ไม่เอาไม่ออกหรอกครับ แบบนี้ อ่าหมดเลยนะครับ สกรูสี่ตัว เดี๋ยวค่อยๆแงะออกนะครับ มันมีแรงสูญญากาศดูด โอ้แรงสูญญากาศไม่มีเลยนะครับ หลุดออกมาเลย แปลว่าน้ำยาฟรีปั๊มน้อยมาก ปกติแรงดูดมันจะมีอยู่นะครับ ระหว่างฝาบนฝาล่างของฟรีปั๊มนี่นะ นี่อันนี้ไม่มีแรงดูดเลย แรงดูดน้อยมาก น้ำยาหายหมดเลยครับ เหลือแค่นี้ ดูที่เปิดออกมามีมีน้ำยาเลย ไม่จำเป็นต้องล้างทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าเราเคยล้างทำความสะอาดแล้ว บางทีขั้นตอนการล้างเนี่ย มันจะทำให้ฟิล์มน้ำยาที่ติดอยู่ตามผิวเนี่ย มันก็หลุดไปด้วย แล้วก็ทำให้เกิดช่องว่าง เวลาเราเติมน้ำยาไป มันก็ เวลาเติมน้ำยาเข้าไปก็อาจจะตึงตอนแรกแต่ตอนหลังมันก็วืด เขาเรียกว่าฟรีด้วยความว่องไว นี่เราเติมน้ำยาเข้าไป ได้เลยนะครับ เติมน้ำยาเข้าไปได้เลย หนึ่งหลอดหมดไหมครับ
หมุนก่อน
หมดแล้วครับหนึ่งหลอด
ยังไม่หมดหมุนยังหมุน
หลอดยังไม่หมดหนึ่งหลอด
หมุนไปเติมไป
หมุนไปเติมไปนะครับ ให้น้ำยามันเข้าไปในระบบด้านล่าง ทำเองได้นะครับ ไม่ง่าย แต่ถ้าดูคลิปนี้ให้ละเอียดละเอียดนะครับ ดูหลายๆรอบ ก็ สามารถทำเองได้ มีปัญหาในการทำงานก็สามารถ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ หรือว่าจะให้เบอร์โทรลิงก์ของ เอช เอ็น อาร์ Part and Service จะโทรมาปรึกษาช่างที่ เอช เอ็น อาร์ Part and Service ยินดี ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ฟรี เป็นการแบ่งปันกับเพื่อนๆครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วครับหนึ่งหลอด พอไหมช่าง
พอ
ตึงๆแล้วนะครับ เริ่มตึงๆแล้ว ใช้หนึ่งหลอดพอครับ เราเตรียมมาสองหลอดแต่เติมไปหนึ่งหลอดก่อน ถ้าเกิดว่ามันยังลื่นอยู่ก็เดี๋ยวค่อยเติมใหม่ แต่จากการที่คำนวณแล้วนะครับ เติมไปสิบแปดกรัมเนี่ยคิดว่าใช้ได้ คิดว่าใช้ได้ เดี๋ยวเราประกอบกันเลยครับ ประกอบเลยนะครับ หลังจากเติมน้ำยาหมดหนึ่งหลอด ประกอบฟรีปั๊ม ที่ให้ใส่หนึ่งหลอดนะครับ ก็เพราะว่าจากประสบการณ์เคยใส่เยอะเกินไป เวลาประกอบเข้าไปแล้วเครื่องยนต์จะดังกระหึ่มเลยเพราะฟรีปั๊มมันจะหนืดมาก ใบพัดลมจะหมุนเกินความจำเป็น ที่ระบบต้องการใช้ คราวนี้แก้ไขยากนะครับต้องรื้อออกมาแล้วเอาน้ำยาออกอันนั้นยากกว่าเราใส่ไปหนึ่งหลอดเนี่ยถ้าเกิดว่าอย่างน้อยๆมันก็ฝืดกว่าเดิมแหละอย่างน้อยๆมันก็หนืดกว่าเดิม ก็ต้องดีกว่าเดิมแน่นอน แต่ถ้ายังไม่พอใจเดี๋ยวเราค่อยเติมใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ จากนี้ประกอบได้เลยนะครับใช้สกรูสี่ตัวใส่เข้าไปเหมือนเดิม ใส่แน่นตึงพอประมาณนะครับไม่ต้องแน่นมาก ต่อเบาๆพอ ล็อกตึงพอประมาณนะครับไม่ต้องแน่นมากตึงพอประมาณ เดี๋ยวเอาออกยากอ่าพอ อ่าครับต้องสองสองเป๊กพอครับ โอเค เอาละครับเอาละครับ เอาละครับเรียบร้อยครับล็อกตึงพอประมาณนะครับ ประกอบใบพัดลมครับ น็อตเบอร์สิบสี่ตัวอีกเหมือนเดิมครับ ถอดยังไงใส่อย่างนั้นนะครับ บล็อกตัวทีเบอร์สิบ ล็อกให้ตึงพอประมาณ ปึ๊บนะเรียบร้อยครับเดี๋ยวประกอบกันเลยครับ ประกอบเลยครับ เอาออกทางไหนใส่ทางเก่าครับ ครับไม่ยากนะครับ ใส่หน้าแป้น ใส่แป้นขายึดพัดลมนะครับ หรือว่าที่เรียกว่าพูเล่พัดลมนะครับใส่เข้าที่ไปเลย ใส่เข้าที่ปุ๊บก็ดึงฝา ครอบหม้อน้ำหรือว่ากาดพลาสติกครอบหม้อน้ำเข้าที่ ครับล็อกคลิปทางด้านฝาล็อกน็อตทางด้านซ้าย แต่ยังไม่ต้องล็อกก็ได้ครับใส่ใบพัดลมก่อน ใส่ใบพัดลมหน้าเครื่องก่อน ประกอบด้วยน็อตเบอร์สิบสี่ตัวเหมือนเดิมครับ ประกอบน็อตใบพัดลม ขั้นตอนนี้เดี๋ยวข้ามไปเลยก็ได้นะครับการยึดน็อตนี่ครับใครๆก็ยึดเป็นครับ ล็อกน็อตพัดลม จุดยึดตรงผู้เล่ด้านในครับเรียบร้อย จากนั้นเดี๋ยวประกอบกาด ด้วยน็อต แล้วก็ใส่ท่อน้ำหม้อน้ำ ไล่ระบบน้ำเป็นอันเสร็จครับ เรียบร้อยครับใส่คลิปล็อกใส่คลิปล็อกปลายท่อน้ำ เดี๋ยวประกอบเดี๋ยวประกอบถังพักน้ำได้เลย ที่น็อตเบอร์สิบหนึ่งตัวครับทางด้านขวามือ ของจุดตำแหน่งท่อแล้วก็เสียบสายเข้าให้ที่เรียบร้อย จากนั้นเดี๋ยวเราค่อยไล่ระบบน้ำครับ สตาร์ทเครื่องครับเดี๋ยวจะดูกำลังใบพัดลม
โอเค ทีแรกทีแรกดับเครื่องเนี่ยใบพัดลมจะหมุนปิ้วเลย ตอนนี้ใบพัดลมมันหยุดเลย ก็ถือว่าโอเคครับ
สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ แล้วดับเครื่องยนต์ลองดูครับ นะครับดับเครื่องยนต์แล้วใบพัด ดับเครื่องยนต์แล้วใบพัดหน้าเครื่องยนต์จะหยุดทันที ก่อนหน้านี้นะครับเวลาดับเครื่องปุ๊บใบพัดยังสไลด์ตัวได้นี่ความหนืดถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแล้วครับใช้ได้ครับเติมไปแค่หนึ่งหลอดพอ อย่าให้มันเยอะเกินไปเยอะเกินไปเสี่ยงจะกระพือแล้วกินกำลังเครื่องยนต์นะครับตามนี้ครับจากนั้นเดี๋ยวไล่ระบบน้ำครับ เรียบร้อยนะครับเติมน้ำเต็มระบบแล้วครับเติมน้ำเข้าหม้อน้ำอย่างเดียวนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องไล่ระบบน้ำ แต่ว่าเวลาเครื่องร้อนนะครับเดินทางไปนิดหน่อยเครื่องร้อน เครื่องเริ่มร้อนนะครับให้เช็คระดับน้ำที่หม้อพักแล้วเวลาดับเครื่องเครื่องเริ่มอุณหภูมิลดลงพอประมาณก็สามารถเปิดหม้อน้ำเพื่อเติมน้ำที่ยุบได้นะครับถ้ายุบก็เติมไม่ยุบก็ไม่เป็นไรครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่น้อง ที่ใช้รถกระบะ อีซูซุดีแมกซ์ ปี สองพันสิบสอง หรือปีใกล้เคียงหรือจะเป็นรถกระบะดีเซลยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับระบบการทำงานใกล้เคียงกันครับ เรื่องการตรวจดูฟรีปั๊มหรือพัดลมระบายความร้อนหน้าเครื่องถือว่าเป็นจุดสำคัญนะครับถ้าเกิดมีความลื่นความฝืดนะครับมีผลต่อการใช้งานไม่ใช่เพียงเฉพาะเครื่องยนต์นะครับมีผลไปถึงยังระบบแอร์ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ